สวัสดีครับ วันนี้พบกับP9Gamesครับกับเกม Roblox ครับกับตัวเกม Frontline นะครับเป็นเกมที่ ภาพสวยนะครับมีระบบแต่งปืนนะครับมีร้านค้านะครับสามารถเติมเครดิตในการอัปเกรดปืนได้หรือเราจะเล่นเล่นก็ได้นะครับถ้าทีมชนะเราก็ได้เงินนะครับผม เราสามารถแต่งปืนนะครับเปลี่ยนลำกล้องตรงนี้ก็ได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนลำกล้องสั้นยาวได้นะครับ เปลี่ยน magazine นะครับ magazine เราสามารถใช้ เงินในเกมซื้อได้นะครับหรือเรายิง ให้ครบ200 killer ก็ได้นะครับก็เราสามารถเปลี่ยนได้ครับแม้แต่ด้ามจับปืนนะครับ ด้ามจับปืนนี่ก็เน้น headshot เป็นหลักนะครับจะสามารถทำให้ปืนนิ่งนะครับคนที่แต่งปืนครบก็จะได้เปรียบนะครับ เราลองมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ เรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับภาพสวยพอใช้ได้เลยครับผม เน้นคิวเป็นหลักนะครับ กด C นะครับเพื่อสไลด์นะครับ กด V เพื่อใช้มีดนะครับโอ้โหโดนเต็มๆเลยนะครับ มัวแต่เล่นนะครับ กด spacebar เพื่อเริ่มต่อนะครับผม กด G เพื่อปาระเบิดนะครับผม เราสามารถปาระเบิดได้นะครับ ตกใจนะครับเพื่อนนะครับ โอ้โหโดนแล้วนะครับ เราสามารถเก็บกระสุนของอีกฝั่งหนึ่งและสามารถเก็บปืนฝั่งหนึ่งด้วยนะครับโดยการกด E นะครับ ถ้าเราอยากใช้ปืนฝั่งตรงข้ามเราสามารถเก็บได้นะครับ โดยการกด E เพื่อการเก็บนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเราอยากลองปืนของใครก็ลองได้นะครับ เราสามารถเก็บปืนได้นะครับโดยการกด E นะครับ โดนเต็มนะครับ โอ้โหยิงไม่แม่นผม ยิงแต่ขานะครับความที่ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ โอ้โหโดนสไลด์ยิงนะครับกี้ โอ้โหโดนหลังเต็มๆเมื่อกี้นะครับ โดน2ตัวนะครับ โดนรอบทางนะครับผม โอ้โห3ตัวซ้อน
Hold your fire, I'm
โอ้โหมาเป็นขโยงเลยนะครับรอบนี้ โอ้โห โดนทีเดียวเหมือนโดนเดียวยิงเลย อ๋อ ลูกซองนะครับ มีหน้านะครับผม ลูกซองนั้นแรงมากนะครับ แพ้นะครับผม แพ้ไป2แต้มนะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ เป็นยังไงครับเกม Roblox แนวสมจริงนะครับ ภาพสวยงามนะครับ เอาละ เอาไว้พบกันในคราวหน้านะครับ วันนี้ขอกราบลาไปก่อน สวัสดีครับ